มันมีชายคนหนึ่งฝันอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วทีนี้เนี่ยก็ไปหาวิธีการเป็นซูเปอร์ฮีโร่จนได้ข่าวในตำนานเขาเล่าขานกันมาว่าบนภูเขาสูงมันจะเป็นหน้าผาสกปริดถ้าใครก็ตามที่กระโดดลงไปแล้วพูดสิ่งใดจะได้สมปรารถนาแต่ว่าต้องกล้ากระโดดลงไปซะก่อนข่าวนี้ไ้ชายคนนี้ก็เฮ้ยมีความหวังมันก็เลยปยีนขึ้นไปบนภูเขาสูงโอ้โหปีนวกับเพื่อนสคนรวมมัน เปรมเฟมโอ้โล่างลำบากแค่ไหนก็จะไปเพื่อความฝ่ฝันอยากเป็นซปเปอร์ฮีโร่ไอคนแรกพอเป็นหนึ่งตหน้าผาปุ๊บที่นี่แหละหน้าผาศักดิ์สิทธิ์แน่นอนมันไม่คิดอะไรฝันตลอดชีวิตตัดสินใจกระโดดลงหน้าผาไปแล้วก็พูดคาว่าซุปเปอร์อมาโอ้โหปฏิหารมีชีตกระโดดลงไปแปลงร่างกลา,ายเป็แนแบนวิงไปเลยโอ้โหสุดยอดน่าเลือเชื่อมากไอคนที่สองแบบเฮ้ยคราวนี้ก็กล้าละอ่ามีคนเปิดละแต่คนที่สองก่ะโอเคกระโดดลงไปปุ๊บพูดคำว่าสปัน ไปเลยไอคนที่สามเห็นดังนั้นก็รีบเลยทีนี้ตื่นแต้นอยางเป็นบ้างแต่สะดุดเท้าตัวเองตกไปพูดไอ้เีย <laughs>